อย่าให้ผู้ชายบอกคุณเกินหนึ่งครั้งว่าเขาไม่ต้องการคุณ วิดีโอนี้นะคะเหมาะสำหรับสาวๆทุกสถานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแค่คนคุยหรือว่ามีแฟนแล้วค่ะ โอเคค่ะ จากหัวข้อที่อาได้บอกไปนะคะ หลายคนอาจจะงง เฮ้ย หมายความว่าไง แต่บางคนไม่งง แล้วก็เสียใจด้วย ถ้าเกิดคุณไม่งง นั่นแปลว่าคุณอาจจะกำลังนะคะ ประสบเหตุการณ์นี้อยู่ หรือกำลังอยู่ในความทุกข์ ความเศร้า ความหน่วงของการที่รู้สึกว่าผู้ชายไม่ต้องการนะคะ แต่ไม่เป็นไร อยู่กับอายก่อน และเช่นเดียวกัน บางคนอาจจะเก็ตถึงบางอ้อเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีทนได้นะคะ <laughs> ทนแล้วทนอีกนะคะ โฆษณานี้อาจจะแบบบอกอายุไปนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งรู้จักอายเป็นครั้งแรกนะ อายหรือ Lady Eye ตอนนี้เนี่ยอายช่วยให้สาวๆหลายคนเนี่ยสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ ผ่านพลังงาน Feminineenergy แล้วก็มี Mindset แบบ balckcat Energy นะคะ รวมถึงการทำ No contact อย่างถูกต้อง ใครสนใจเรียนออนไลน์นะคะ สามารถทักไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลยค่ะ น่าจะบอกก่อนว่าผู้ชายเนี่ย เวลาที่เขาจะปฏิเสธเรานั่นหมายความว่าเออเขาจะเทเราแหละพูดภาษาง่ายนะ มันไม่ได้มีแค่การพูดนะ คือถ้าเกิดแต่ถ้าเขาพูดเนี่ยอย่าให้เกินหนึ่งครั้งนะคะ <laughs> อย่าให้เกินหนึ่งครั้ง แต่บางทีการที่ผู้ชายจะปฏิเสธจะเทเรา มันก็ไม่ได้มาในรูปแบบภาษา จะมีเอ่อ เอ่ออวัจนภาษาก็มานะคะ ก็คือการกระทำหรือแม้กระทั่งความเงียบ โดยเฉพาะเลยนะคะ ความเงียบเนี่ยผู้ชายชอบใช้มากเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เป็นคนคุย เอ่อ หรือแฟนก็ตามเนาะ อ่ะขอพูดก่อนเลยเนาะว่าอย่างแรกคือคำพูดค่ะ ไม่ว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยจะมีสถานะคนคุย และอาจจะเผลอพังก็คือพลาดถามเขาไปเรื่องสถานะ หรือว่า อยากจะเคลียร์ อยากจะแบบเรียกร้องอะไรจากเขา แล้วเขาพูดชนิดที่ว่าดูไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเอาแบบรักตัวเองขั้นสุดนะคะ คำว่าดูไปก่อนเนี่ย นั่นแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ อำนาจในการเลือกเนี่ยมันอยู่ที่มือเขาไม่ใช่มือเราค่ะอาถึงบอกว่าจริงๆผู้หญิงควรจะ take action ต่อเมื่อ โอเค ถ้าเกิดรู้ว่าผู้ชายจะเทหรือว่าผู้ชายจะไม่ได้ลงเอยด้วยเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเพื่ออยู่รอให้เขาเลือกนะคะ ต่อให้เขารู้สึกว่าคุ้มอารู้สึกว่าไม่มีผู้ชายคนไหนคุ้ม ให้คุณไปเป็นตัวเลือกหรือต้องรอเขาจนตัดสินใจได้ค่ะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้มาก คำพูดนะคะ คนคุยอาจจะบอกคุณว่าขอดูไปก่อน ยังไม่พร้อม เป็นอย่างนี้ นั่นแหละดีแล้ว เดี๋ยวเป็นยังไงอนาคตค่อยว่ากันอีกทีนึง หรือถ้าหนักกว่านั้นใครเป็นแฟนนะคะ คำพูดที่คุณอาจต้องเจอคืออะไรคะ เลิกกันเถอะ อย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะ แล้วบางคนก็แพนิคมาก อายมีกรุ๊ป no contact นะ ใครเพิ่งโดนอกหัก หรือเพิ่งโดนหักอก เออ ใครเพิ่งโดนหักอกเนี่ย แนะนำให้เข้ากรุ๊ป no contact นะคะ จะช่วยคลายวิตกกังวลได้มาก ทีนี้เนี่ย หรือบางทีเนี่ย แฟนเก่าอาจจะบอกว่า เออ เลิกกันเถอะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หยุดแค่นั้น อายเข้าใจค่ะ คนเรามันไม่สามารถรับความเจ็บปวดได้เท่ากันเนอะ หรือบางคนอาจจะแบบประสบการณ์ความรักยังไม่ได้มีเยอะ พอผู้ชายบอกเลิกปุ๊บ นะ เราก็ไม่รู้จัก full stop หรือไม่รู้จักจะเบรกอะเราก็เลยแบบเหมือนอยู่ในโหมด panic และคิดว่าต้องทำทุกทางยังไงก็ได้ให้เขายังอยู่ต่อ ซึ่งถ้าเกิดเวลาผู้ชายพูดมาแล้วอะค่ะ การที่จะเปลี่ยนเนี่ยมันยากนะคะ แล้วเราก็รู้กันจริงๆผู้ชายเป็นเพศที่คิดด้วยตรรกะเหตุผล แต่บอกทีนะ ต่อให้เขามีเหตุผล นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่ perfect ไม่เลอค่านะคะ การอยู่กับคนที่ถูกต้องถูกที่ถูกเวลาเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตลูกผู้หญิงมากเลยอ่ะถ้าไม่เชื่อนะคะ ลองไปนั่งคิดดีว่าไอ้คนคุยที่ไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้คุณแม้กระทั่งทำงานเนี่ยยังต้องคิดเรื่องมันเลยถูกต้องไหมคะ จะกินข้าวคนเดียววันเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นคุณรู้สึกเหงามากกว่าเดิม ตอนที่เขาไม่ตอบแชทถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่กับคนที่ถูกต้องคนที่แคร์ความรู้สึกคุณเนี่ยมันสำคัญมากงั้นถ้าเกิดใครสักคนนึงอยากจะตัดขาดจากคุณนะคะ ให้เขาทำไปค่ะ แล้วรีบทำ no contact แต่ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาบอกเลิกคุณพยายามจะง้อ มันก็จะมีผลเสียที่ตามมาเยอะนะคะ ตามมาเยอะ ถ้าเป็นแฟนกัน เขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่กล้าตัดขาดคุณ เพราะรู้สึกเออแบบสงสารเลยก็ตาม อายบอกแล้วนะคะ ถ้าแฟนเก่าของคุณหรือผู้ชายต้องอยู่ด้วยความสงสาร มันก็ไม่นานมากพอหรอกค่ะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปได้ต่อเมื่ออีกคนนึงต้องคิดว่าเราน่าดึงดูด ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเออรูปลักษณ์หน้าตา ก็เกี่ยวบ้าง แต่มันไม่ใช่ปัจจัยหลักเนอะ เพราะคนสวยไม่งั้นคนสวยก็ไม่โดนบอกเลิกสิคะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะไปได้นาน มันขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การเข้าอกเข้าใจ แต่ก็นั่นแหละค่ะเหมือนเดิมนะ ต้องเป็นคนที่ไม่ได้เห็นเออคุณเป็นของตายด้วย โอเคทีเนี้ยถ้าเกิดสาวๆโดนผู้ชายคิดว่าจะเทละ แต่คุณยังง้ออยู่ อายบอกเลยค่ะว่าอย่าทำ อายไม่สนใจว่าเขาจะดีแค่ไหน อายไม่สนใจว่าเขาจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ อายไม่สนใจว่าเขาจะบ้านรวยเป็นเจ้าของบริษัทติดมหาเศรษฐีอันดับต้นของประเทศ มันคือ game over ค่ะ แล้วเราเราพูดว่า game over เรามักรู้สึกแบบ wounded Feminineenergy นะคะ ไปดูได้ตอนนั้นก็คือตอนที่พลังงานแบบพลังงาน Feminineenergy ที่มีบาดแผลอะ คุณมักจะโทษตัวเองอะ แต่ถ้าใครสักคนนึงตัดสินใจไม่เอา คุณคุณต้องเริ่มมองได้แล้วค่ะว่าคนนี้มันไม่ใช่เกมมัน over จะไปแก้ไงเนี่ยมันไม่ได้แล้ว สิ่งเดียวที่จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าดึงดูดที่สุดก็คือการที่คุณยอมรับการโดนปฏิเสธค่ะ การโดนปฏิเสธแม้กระทั่งผู้ชายไม่งั้นทำไม no contact ถึงได้ผลคะ การโดนปฏิเสธเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่จะยอมรับถูกต้องไหมคะ ทุกครั้งที่เราโดนปฏิเสธเรามักจะหาว่าเราผิดพลาดอะไร มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วค่ะ เราไม่ชอบ sense หรือว่าความรู้สึกของการโดนปฏิเสธ เพราะมันทำให้เรารู้สึกทำไมคะ ไม่ดีพอ และบางทีมันขัดกับอีโก้ของเรา หรือว่า self concept ของเราคืออะไรคะ การเราเนี่ยเห็นภาพตัวเองเลอค่า นึกออกปะ แต่เวลาใครสักคนนึงปฏิเสธ อืม ตูจี๊ดนะคะ รับไม่ได้ ก็เลย เฮ้ย ไม่ค่ะ ฉันจะต้องทำให้เธอยอมรับฉันให้ได้ ไม่ค่ะ ในฐานะลูกผู้หญิงคุณไม่ควรต้องทำอย่างนั้นเลย คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครยอมรับ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์นะคะ สมัยก่อนที่อายยังไม่เป็นแมวดาวมาทุกคน อายก็อ่อนแอแสนดีซินโดรม ทนทนทนเก่งมากนะคะ ทนตั้งแต่เป็นช่วงคนคุย คบก็ทนนะ ทนเกินอะ แล้วสิ่งที่อายสังเกตอะคือ เขาก็จะแสดงออกหลายอย่าง หรือแม้กระทั่งพูดนะคะว่าเออเราคงแบบไม่ได้คบกันหรือว่าเขาไม่พร้อมแล้วก็ตามอายก็ยังอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วมันถึงจุดนึงก็คืออายนั่งคุยกับเพื่อนหรือคนที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็บอกว่าแปลกมากเลยทำไมถึงแบบยังโสดเพราะว่าแบบเออมึงไม่ดีตรงไหนอันนี้คือไม่ได้บอกว่าไล่ขิงนะคือทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะว่าคนที่อยู่รอบตัวเราเพราะเขาเห็นคุณค่าเราไงคะเขาเลยมองว่าเราดีประโยคนั้นนะมันทำให้อายจุกมากเลยนะอายรู้สึกว่าเออ เราก็ มีคนที่รักเราแบบที่เราเป็นอย่างนี้แล้วก็รับข้อเสียเราได้อย่างจริงจังอะค่ะทำไมเราถึงยังทนให้ใครสักคนหนึ่งเลือกอยู่ คำตอบคืออะไรไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้เลือกเราตั้งแต่แรกค่ะแล้วเราไม่สามารถที่จะบังคับ การตัดสินใจนั้นของเขาได้แต่บางทีมันก็มันจะได้ผลตอนที่คุณทำ no contact หรือว่าเลือกตัวเองเสมอ เวลาใครสักคนนึงปฏิเสธคุณอะก็คือเขาคิดว่าคุณไม่น่าดึงดูดแล้วบางทีการไม่การเอ่อไม่น่าดึงดูดอะมันก็เกิดได้หลายปัจจัยนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณทนไปแล้วก็ยังไม่ออกมาสิ่งที่ตามมา เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกเลิกคุณรอบสองนะคะแต่การกระทำค่ะเขารู้แล้วค่ะว่าคุณพูดไม่ฟังหรือว่าเอ่อนี่ก็สามเดือนสี่เดือนที่คุยคุยเข้าไปแล้วเขาเริ่มอ่อมแล้วคือเขาเริ่มแบบสนใจเราไม่เหมือนเดิมอ่ะอาจจะเดือนเจ็ดเดือนแปดไม่รู้บางคนคุยนานจัดนะ เริ่มอ่อมแล้วเขาบางรู้ไหมคะว่าบางทีเขาตั้งใจให้แชทคุณแห้งนะคะเขาตั้งใจให้คุณรู้สึกอ่อมรู้สึกเบื่อจากแต่ก่อนชวนไปเดทหลังๆไม่พาคุณออกไปจากบ้านเลยเพราะเขาตั้งใจค่ะเพราะบางทีเขาอาจจะ ส่งสัญญาณไปแล้วหรืออาจจะบอกคุณตรงๆไปแล้วคุณไม่ยอมไปเขาก็รู้สึก คุณไม่น่าดึงดูดพอไม่น่าดึงดูดเขาก็ไม่อยากทำให้แต่พูดเหมือนเดิมนะเวลาพูดอย่างนี้อย่าเสียเซลล์ค่ะเราไม่ต้องการคนที่ไม่ต้องการเราผู้ชายที่ไม่ได้คลั่งไคล้ไล่ล่าเราไม่น่าสนใจและไม่เซ็กซี่ค่ะทีนี้เนี่ย เขาก็จะแสดงออกมากขึ้นและจุดนั้นพอเพื่อนทนสิ่งที่เพื่อนรู้สึกคืออะไรรู้ปะแม่งเสียเซลล์หน้าเจื่อนกว่าเดิมเพราะว่าเขาอยู่จริงนะคะแต่เหมือนอยู่แต่ร่างอะค่ะและเขาจะเริ่มทำมากขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าทำไมคุณถึงยังทนกับความเจ็บนี้อยู่ เอาง่ายนะคะวันนี้สมมุติว่าเราเอ่อ มีเป็น แบบเป็นปลั๊กเป็นไฟช็อตเนี้ยเนาะเรารู้ว่าปลั๊กนั้นน่ะมันจะช็อตเรา แล้วเราคิดว่าคนที่ยังเอานิ้วไปจิ้มอยู่เรื่อยๆเพื่อทรมานตัวเองเนี่ย มันเป็นคนที่แบบไหนคะเราไม่เข้าใจ <laughs> คือไม่น่าดูพออาจจะเฮ้ยแกบ้าเปล่า <laughs> นึกออกปะเหมือนกันค่ะถ้าคุณแสดงออกว่าคุณต้องการเขามากต่อให้เขาปฏิเสธคุณแล้วหรือปฏิบัติคุณไม่ดีผู้ชายจะคิดว่าทำไมคุณต้องทำขนาดนี้ทำเพื่อเขาขนาดนี้เพราะขนาดตัวเขาเองอาจจะไม่ชอบตัวเขาเลย <laughs> นึกออกปะ คือเขาดูออกคือเราไม่มีทางที่จะชอบใครสักคนหนึ่งที่เสียสละมากเกินไปอ่ะจนตัวเองเดือดร้อนถูกต้องไหมคะวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเดทกับผู้ชายคนนึงแล้วเขาถึงขั้นแบบว่าต้องลาออกจากงานหรือว่า ทิ้งทุกอย่างที่มันทำร้ายตัวเองแล้วมารักคุณเพื่อนๆจะรู้สึกดีกับผู้ชายคนนั้นจริงๆไหมอะคะ ก็ไม่ใช่ไหม <laughs> อย่าบอกนะคะรู้สึกก็เข้าใจแหละว่ามันคลั่งไคล้ก็โอเคแต่ว่ามันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเมื่อใครสักคนนึงรักตัวเองมาก เราก็จะรู้สึกรักเขาเหมือนกันแล้วบางทีการที่เขาปฏิเสธมันก็ดูเข้มแข็งและดูรักตัวเองจนกระทั่งเราแม่งรักตามไปเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องแพนิคอย่าปล่อยให้ผู้ชายเนี่ยพูดเกินหนึ่งครั้งเลยนะคะว่าเขาไม่ต้องการคุณเพราะนอกจากที่เขาจะพูดอีกรอบนึงไม่พอเขายังแสดงอาการอ่อมอาการเห็นคุณเป็นของตายอาการแบบว่า ตอบแชทข้ามวันสองวันหรือบางทีเป็นอาทิตย์อะแล้วก็ไม่ตัดนะคะเพราะเขาอยากรู้ว่าอ่ะถ้าเกิดทนได้งั้นก็เอาแบบนี้ไปก็ได้ค่ะเพราะเขาบอกคุณแล้วถ้าคุณยังไม่ไปเผลอๆคุณจะต้องเจ็บมากกว่านี้และอย่างนึงนะคะอาไม่อยากให้ทุกคนแบบ คือ อายเคยอยู่จุดนั้นเว้ยจุดที่คือเราเคยเข้าใจว่ารักคือการเสียสละรักคือการทนให้ผู้ชายคนนี้เห็นว่าฉันรับข้อเสียเธอได้นะไม่มีใครรับข้อเสียเธอได้มากกว่านั้นไม่ค่ะผู้ชายไม่ได้อยากอยู่กับผู้หญิงที่รับข้อเสียได้ค่ะค่ะคือถ้ามันเสียชนิดที่ว่าคุณนอนร้องไห้เขาต้องเห็นคุณนอนร้องไห้ทุกวันเขาจะมองเราว่าฮอตได้ยังไงคะในเมื่อผู้หญิงฮอตคือเออเธอทำฉันร้องไห้เหรอบ๊ายบายค่ะขออนุญาตไปนั่งเลอค่าที่อื่นนึกออกปะแล้วถ้าเกิดคุณยิ่งคิดอีกว่าความรักคือเสียสละ มันเสียสละได้ค่ะแต่คุณต้องมั่นใจก่อนผู้ชายคนนั้นคือคนที่ใช่หรือว่าการคบไปจริงจังแล้วเขาไม่ได้ทำคุณเป็นของตายหรือว่าเขาไม่ได้อ่อมกับคุณไม่ได้เบื่อไม่ได้แสดงว่าเอออย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรก ช่วงแรกๆของความสัมพันธ์เลยนะคุณไม่ควรคิดว่าความรักคือความเสียสละ โดยเฉพาะสุขภาพจิต ไม่ควรมีใครควรจะเสียสละสุขภาพจิตตัวเองเพื่อความสัมพันธ์นะคะต่อให้เป็นผู้ชายก็ไม่ควรเสียสละสุขภาพจิตที่ดีของตัวเองกลายเป็นคนแบบว่า เอ่อบ้าบอหรือว่าอารมณ์ขึ้นลงในความสัมพันธ์เพราะอายก็เคยเป็น แล้วความคิดที่ การเสียสละคือความรักอาว่ามัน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 ใช้ไม่ได้ในช่วงแรกของความสัมพันธ์นะ <laughs> ยกเว้นแต่ว่าคุณอยากจะทำการกุศลนะ <laughs> นะคุณไม่จำเป็นต้องเสียสละให้ใครค่ะ เราเนี่ยเป็นคนสองคนแปลกหน้ามาเจอกันนะคะมันต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้มนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเราจะรู้ได้ไงคะว่าใครสักคนหนึ่งมีบาดแผลมีปมยังไงเขาจะ react หรือตอบโต้กับเรายังไงนะให้ดูกันไปนะอย่าเพิ่งเสียสละตั้งแต่ช่วงแรกนี้นะข้อสุดท้ายเนี่ยอาจจะขอพูดในแง่ของคนคุยในแง่ของคนคุยอาเข้าใจค่ะมันยากนะคะใครที่ยัง เอ่อคุยไม่ได้คบหรือคบแล้วไปไม่รอดนะคะก็ฝากคอร์สเรียนออนไลน์ของอาด้วยนะคะ <laughs> ฝาก tie-in นิดนึง คนคุยอ่ะชอบใช้ความเงียบเพราะว่ามันง่ายกว่ากันเยอะค่ะเขาขี้เกียจจะมาดีลกับการต้องตอบคำถามกลัวคุณไม่จบและผู้ชายส่วนใหญ่อ่ะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าผู้หญิงอ่ะอาจจะ ไม่ full stop อ่ะคือพูดปุ๊บไม่จบจะง้อ มันแปลกอย่างหนึ่งนะคะคือผู้ชายรู้สึกแปลกค่ะเช่นเขาจีบคุณก่อนใช่ปะแล้วก็ เอิมเราไม่ไปต่อแล้วหรืออะไรก็ตามหรือเงียบเขาจะเงียบแต่คุณก็เลือกที่จะทักหรือถามซึ่งเอาจริงๆถ้าคุณเฟมินีนมากคุณเห็นความรู้สึกของตัวเองมาอันดับหนึ่งคุณพูดได้ไม่เป็นไร แต่บางทีอ่ะถ้าเกิดผู้ชายที่เป็นแค่คนคุยให้ความเงียบคุณนะคะอาอยากให้คุณใส่เกียร์มาให้ถึงที่สุดค่ะเพราะข้อแรกนะคะเราไม่ใช่คนทั่วไปที่จะอ้าวคุยกันมาซะดีวันนึงเงียบเงียบแบบเงียบอ่ะพอคุณทักไปแล้วเขาก็ยังตอบช้าตอบเงียบใส่ ความเงียบจากคนคุยเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการไม่เคารพคุณอย่างหนึ่งนะคะ และบอกเสมอถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์มัน work ผู้ชายจำเป็นต้องให้เกียรติแล้วเคารพคุณค่ะ และถ้าเกิดในช่วงแรกเขากล้าที่จะหายหัวไป ไม่แคร์แม้แต่ความรู้สึก ไม่แคร์แม้แต่ว่าเขามาเสียเวลาคุณกี่เดือนแล้วที่คุยกันนะคะ อายว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะฝากไว้เลย ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบห้า แล้วไม่ควรมีสาวๆคนไหนต้องทนนะคะ และยืนรอจนกว่าผู้ชายจะบอกเราอีกรอบ เป็นครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หรือครั้งที่หนึ่งร้อยแปด ว่าไม่ต้องการเราแล้วนะคะ เพราะหลังจากครั้งที่หนึ่งที่คุณยังไม่เดินไป อายการันตีเลยค่ะว่าคุณกำลังจะเจออะไรที่เจ็บแน่นอนนะ เขาอาจจะคิดเหมือนกันค่ะว่าคุณเนี่ยก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน เพราะขนาดเขาบอกแล้วว่าไม่ต้องการคุณนะคะ แต่คุณก็ยังอยู่เพราะว่าคุณเห็นแก่ความสุขของตัวเอง เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาคุณจะอยู่ไม่ได้ และนั่นมันคือความสุขของคุณ โอเคนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะกินอิ่มนอนหลับกันมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณโสดไม่เป็นไรค่ะ วันนี้กินอิ่มนอนหลับก็พอ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ